การยิงที่เปลี่ยนเกม พลังกาญจน์ เอฟ ซี พร้อมท้าทายการท่าเรือหลังชนะเกมแรกใน Thai League สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก ด้วยลูกยิงไกลที่สวยงามของแอนดรอส ทาวเซนแต่ทำไมการฝึกซ้อมลูกยิงไกลถึงสำคัญ และนี่คือจุดที่คนใหญ่ที่สุดลืม พลังกาญจน์ เอฟ ซี เพิ่งได้ชนะเกมแรก หลังผ่านไป ห้า เกม และเพิ่งปลด โค้ชโอ่ง ดุสิตเฉลิมแสนก่อนเผชิญหน้าลำพูนวอริเออร์ ในสภาพอากาศที่ไม่เหมาะสมแต่ก็สามารถถล่มลำพูนได้ สี่ถึงศูนย์ โดยแอนดรอส ทาวเซนโชว์ลูกยิงเครื่องหมายการค้าตัวเองด้วยช็อตตัดเข้าแล้วปั่นด้วยซ้ายส่งบอลเสียบสามเหลี่ยมอย่างสวยงามหลัก งอจบเกมอลงกรณ์ทองอ่ำกุนซือพลังกาญจน์เผยเบื้องหลังสามคะแนนแรกของทีมว่า เราต้องการสามแต้มมาก และเราก็ปลดล็อกได้แล้ว นี่คือสิ่งที่ทำให้เกมนี้เป็นเกมที่แตกต่าง การฝึกซ้อมลูกยิงไกลอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมต้องให้ความสำคัญมากจนกระทั่งได้ผลในเกมนี้อลงกรณ์ยังเพิ่มเติมว่าตั้งแต่ขึ้น Thai League เราพูดตลอดว่าถ้าเราได้ประตูขึ้นนำก่อนก็จะมีโอกาสชนะ ซึ่งก็ทำได้จริงๆ แต่ทำไมการฝึกซ้อมลูกยิงไกลถึงสำคัญ นี่คือคำถามที่น่าสนใจ และนี่คือสิ่งที่ทำให้เกมนี้เป็นเกมที่น่าสนใจการฝึกซ้อมลูกยิงไกลช่วย ให้ทีมมั่นใจในการทำประตูมากขึ้น และนี่คือสิ่งที่ทำให้พลังกาญจน์ เอฟ ซี พร้อมท้าทายการท่าเรือ เอฟ ซี ในเกมต่อไปอลงกรณ์ยังพูดถึงความพร้อมก่อนเจอการท่าเรือ เอฟ ซี ในเกมต่อไปว่า รอเช็คผู้เล่นที่เรายืมมารวมถึงผู้เล่นไทยบางคนที่ฟอร์มดีมากขึ้น ก็เป็นเรื่องยากที่จะเลือกผู้เล่นคนไหนควรจะได้ลง แต่ทำไมการมีทีมสปิริตที่ดีถึงสำคัญ นี่คือคำถามที่น่าสนใจ และนี่คือสิ่งที่ทำให้เกมนี้เป็นเกมที่น่าสนใจการมีทีมสปิริตที่ดีช่วยให้ทีมมั่นใจในการเล่นมากขึ้น และนี่คือสิ่งที่ทำให้พลังกาญจน์ เอฟ ซี พร้อมท้าทายการท่าเรือ ไอ เอฟ ซี ในเกมต่อไปโปรแกรมต่อไป ในศึก Thai League สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก พลังกาญจน์ เอฟ ซี จะบุกไปเยือนการท่าเรือ เอฟ ซี วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาที่แพทสเตเดียมถ่ายทอดสดทาง เอ ไอ เอส Play Sport หนึ่ง คุณคิดยังไงกับการฝึกซ้อมลูกยิงไกล คุณคิดว่ามันสำคัญแค่ไหน พูดคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์